สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านเนอะวันนี้อาจารย์ yasothara นะคะพาทุกท่านมาลงพื้นที่นะคะ มาลงพื้นที่ปราสาทบ้านพลวงนะคะ มาลงพื้นที่ปราสาทบ้านพลวงเพื่อให้ทุกท่านได้ชื่นชมกับปราสาทบ้านพลวงเป็นปราสาทอันสวยงามของพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ที่ปราสาทบ้านพลวงเนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอปราสาทเนาะจังหวัดสุรินทร์ค่ะมีความสวยสดงดงามมากเลย อากาศร้อนมากนะคะ แต่เนื่องด้วยว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากจะพบอยากจะเจออยากจะเห็นนะ อาจารย์ yasothara ก็เลยต้องสู้นะคะ เพื่อที่จะทำคลิปให้ทุกท่านได้ชื่นชมนะคะ แล้วก็ได้ ติดตามแล้วก็ได้เห็นในช่วงอากาศร้อนๆว่าโอ้ยอาจารย์ yasothara พาไปเที่ยวหน่อยพาไปเห็นนู่นพาไปเห็นนี่หน่อย เพราะว่าอากาศร้อนมากเลยไปไหนไม่ได้นะคะ วันนี้อาจารย์ yasothara ก็เลยพาทุกท่านมาเที่ยวที่นี่ก่อนนะคะ เดี๋ยว พาทุกคนมาเที่ยวที่นี่ก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะด้านหลังเนี่ยโอ้มันตั้งเขาเหมือนจะฝนจะตกนะขอบคุณมากๆนะคะ เป็นปราสาทนะคะ เป็นปราสาทบ้านพลวงเนาะ เนี่ยปราสาทบ้านพลวงมีความสวยสดงดงามมากเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้ชมข้างๆรอบๆก่อนนะคะ เดี๋ยว มีความสูงนะคะ ตกไปนี่ก็พิการเหมือนกันนะ เห็นแต่ว่าเล็กๆอย่างนี้เนี่ยแต่มาขึ้นดูจริงๆแล้วนะคะ มีความสูงมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้างหนึ่ง นะคะ จะเป็น พระศิวะนะคะ นั่งอยู่บนโคนะคะ เป็นบุรุษเพศนะคะ แล้วก็รูปนะคะ ของพระกฤษณะนะคะกำลังต่อสู้กับนาคนะคะ กับนาคอยู่นะคะ แล้วก็ จะมีการสลักนะคะ เป็นเพลิงการนะคะ แล้วก็ มีท่อนพวงมาลัย นะคะ แล้วก็ลักษณะหินนะคะ ที่นำเอามาสร้างนั้นเป็นหินทรายขาว งดงามสวยงามมากนะคะท่านผู้ชมทีนี้เวลาขึ้นรูปเนี่ยนะคะ เวลาแกะขึ้นรูปแล้วเนี่ย เวลาจะแกะเป็นรูปดอกไม้ แกะเป็นรูปดอกบัว แกะเป็นรูปอะไรต่างๆ เดี๋ยวอาจารย์จะถ่ายมาด้านหน้าให้ทุกคนได้เห็นได้ชื่นชมเนาะเขาจะสวยนะคะ แล้วปราสาทแห่งนี้ที่สร้างด้วยศิลาสีขาวแบบนี้มีแห่งเดียวของ จังหวัดสุรินทร์ก็คือปราสาทบ้านพลวงแห่งนี้เอง จึงเป็นที่มาของอัตลักษณ์และก็ความโดดเด่นนะคะของปราสาทแห่งนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้ที่เป็นโมเดล สำคัญเลยนะคะ ที่เป็นแบบ อัตลักษณ์สำคัญเลยในที่ตรงนี้นั่นก็คือนะคะ ด้านฝั่งทางทิศนี้นะคะ ด้านบนเราจะเห็นการแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าแต่จะเป็นม้าเป็นห่านเป็นจระเข้นะคะ ต่างๆอยู่บนบันของ เทพเจ้าและหน้าการนะคะ ซึ่งหน้าการเนี่ยจะมีอยู่2ชั้น ซึ่งก็ถือก็ว่าเป็นความแปลกๆอยู่นิดนึงเนาะเพราะหน้าการเขาจะทำแค่หน้า ชั้นละหน้านะที่ละหน้าที่ละหน้าต่อบันหนึ่งเท่านั้นนะคะแล้วท่านี้ก็อาจจะมีการสลักนะคะรูปสัตว์เหล่านี้ไว้ที่นี่นะคะดังนั้นก็เลยมีนักวิชาการต่างๆมีกลุ่มนักวิชาการหรืออะไรต่างๆหรือแม้แต่พวกของอาจารย์เองนะคะก็ยังมีการ ตีความว่าน่าจะ สถานที่แห่งนี้แต่เดิมน่าจะมีความอุดมสมบูรณ์นะเพราะบารายที่อยู่ด้านหน้าปราสาทเนี่ยเป็นบารายค่อนข้างขนาดใหญ่แล้วก็เป็นที่ทำกินของชุมชนน่าจะมีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีสัตว์ต่างๆมากมายแล้วก็บรรพบุรุษของเราก็ได้สลักรูปเหล่านี้เอาไว้นะคะเพื่อให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ในยุคนั้นนั่นเองนะคะฝากติดตามด้วยนะคะปราสาทบ้านพลวงค่ะ